จริงครับมีสองคนที่แค่สองคนเอา
อ๋อดีครับคุณนุชิน
ครับ
อี ที เอส ฮะ
ครับครับครับซื้อรถกันยัง
อ๋อซื้อแล้ว เดี๋ยวส่งงานก่อนกำลังติดพัน <laughs> ติดพันงานอยู่อันนึง
ครับขอโทษครับพี่ผมไม่เล่นแล้ว
ผมสร้างไอ้นี่แหละคอนวอยละ
ครับครับ
ห้าหมื่นห้าพันปอนด์ วอลโว่ หกพันยูโร
อืม สัญญาจะตัดเลยนะ จูจูจู เออซื้อรถแล้วตังค์เหลือแค่แปดพัน
โอ้ พอกันเลย
<laughs>
เดี๋ยวต้อง
แข่งไปนิดนึง
เออ ต้องขับระวังแล้วคันนี้
<laughs>
ผมซื้อสุดท้ายนี่ราคาสองแสนหนึ่งหมื่น
สองแสนหนึ่งหมื่น
ใช่ มันแต่ง <laughs> แต่งไปหลายอัน
<laughs> ผมก็แต่งนะผมแต่งประมาณสองสองหมื่นอ่ะสองแสนห้า
โอ้ โอ้สองแสนห้าเลยเหรอ
สแกนเนีย
โอ
ครับค้รับครับ
อ๋ออ๋อคือราคาที่ซื้อมาเนี่ยสุดท้ายสองแสนห้า
ราคารถก็ประมาณหมื่นกว่าแต่งกว่าแต่งอีกอ่าแสนกว่าแต่งอีกแต่งอีกแสนหนึ่งแสนกว่านิดๆรวมกันก็สองแสนห้า
อืม เอาวะ สุดเลยอย่างงี้
<laughs> ผมแต่งแค่ข้างหน้าเองข้างหลังผมไม่ผมไม่ได้แต่งนะ ล้อก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
อ๋อ
แต่งไฟแต่งอะไรแบบนี้นะ ชี้ว่า ไม่คือกันเลยชี้
อย่างอย่างบางชิ้นอ่ะมัน เหมือนมันจ่ายเงินไปแล้วอ่ะอย่างพวงมาลัยหรือว่ากระจังหน้าไงนะมันจ่ายไปแล้วไง ถ้าเราไม่แต่งมันก็เหมือนเหมือนเราซื้อของที่เราไม่เอาอะ
อืม
นะ
อืม
เออมันเหมือนมันมันบังคับซื้ออะถ้าเราไม่ยอมแต่งนะก็จะได้ของห่วยๆมา
สวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วครับผม
อืม
เออมาแล้วคุณโจเจอร์
อ้าวทำไม ทำไมผมรับงานกับพี่ไม่ได้อะ
อ๋อไม่ได้แน่ อันนี้น่าจะเป็นในเนี่ยเป็น ดี แอล ซี ครับ เดี๋ยวนี้ผมส่งให้เสร็จก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยรับหรือคุณอันทินจะส่งงานสั้นๆสักงานหนึ่งก่อนวะล่ะ
อืมได้ได้ได้
เอออันนี้ผมวิ่ง
กว่าจะได้
ร้อยยี่สิบกว่าไมล์
โคตรนาน
เหรอ ขอ restart
มันอัปเดต Discord นะ
โอ้ เดี๋ยว record
อ๋อ Discord มันอัปเดตเมื่อวานอ่ะ
อ๋อ
ใช่ผมไม่ได้ผมไม่ได้เข้า
โอ้
Discord มาสามวันนะ
โอ้โหโอ้โหชนชน
อืม
ก็เลยอัปเดต
เออ
โคตรนานเลย
ไม่รู้อัพอะไรบ้าง
คุณอนุทินซื้อรถอะไร
ซื้อสแกนเนียสี่คูณสองอา
เหมือนกันเหมือนกัน
อ๋อสี่คูณสอง ทำไมทำไมแพงคุณทินบอกแต่งถึงต้องเท่าไหร่สองแสนห้า
ผม เออแต่งแต่งประมาณแสนกว่าครับ
โอ้
<laughs>
ยังไม่ครบเลยล้อยังไม่
แต่งเป็นแสน
ล้อยังไม่ได้แต่งเลย
โอ้
เดี๋ยวอีกแต่อีกนิดนึง ข้างบนข้างบนกับข้างล่าง กับข้างหลังมันยังไม่ได้แต่ง
ทำไมมันแพงวะสแกนเนีย
แต่งครบก็ จะประมาณสามแสนแหละ
โอ้โห ยังยังไม่จบด้วยอันนี้
<laughs>
เจ็บแต่ยังไม่จบ
ยังไม่จบหรอก
ผมยัง
ยังไม่จบข้างข้างในยังไม่
ผมยังไม่ได้เริ่มแต่งเลยนะ
ข้างในยังไม่ได้ดูเลย
โอ้
ผมแต่งไปสามสามหมื่นแล้ว
อืมผมผมแต่งประมาณแสนแสนสามแสนสี่
ของของผมรวมหมดนี่สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะแต่แต่จบแล้วนะ ปิดปิดดีลแล้วปิดดีล <laughs> ปิดดีลแล้ว
ผมสองแสนห้าครึ่งหนึ่งยังไม่ถึงเลย
โอ้โห สแกนเนียอะไหล่แพงแน่อะไรเงี้ย
<laughs>
เจอรถอะไหล่แพง
มันแพงกว่า ของของแต่งของมันอ่ะ
โอ้สแกนเนียโคตรแพงเลยอะไร
เออ
เออ ดีแอล
ไอ
ซี ผมก็มี
คอปพิท การขับนี่
ผมก็มีอยู่นะ
จากซ้ายไปขวานี่
ที่ที่วิ่งอยู่นี่
สามหมื่นนะคุณฤทธิ์
อืม
ดี แอล ซี ผมมีทั้งหมดแล้วมันเหลืออีกอันใดไม่รู้นะ
ไม่รู้จะแพงอะไรนักหนา
เป็นอะไรอ่ะหรือว่ารถ รถผมรับไม่ได้
อืม
อ๋อ
ผมเหลือประมาณร้อย
อ๋อผมยังไม่ได้ไป ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปอ๋อแมปนี้ยังไม่ได้ไปใช่ไหม
ครับครับ
พอดีผมเลือกไอ้กาลาดไว้อิตาลีไงมันก็เลยแบบมาสตาร์ทอิตาลีเลยตอนซื้ออะ
อ๋อ เออว่ะ ไม่ได้ไป ผมวิ่งอยู่นั่นผมผมเห็นอยู่นะแต่ว่าไปไม่ได้
อ๋อ นี่ไงอีก
เดี๋ยวอีก
อีกประมาณร้อยร้อยไมล์
คุณโกโก้อยู่ไหนอะ แต่งรถเหรอ
นี่ผม ไม่ผมอยู่
ยังอยู่ที่บ้าน
บ้านเกิด
บ้านเกิดที่ไหนวะ
เออ
อังกฤษ
เอ่อที่ อะไรเนี่ยเขาเรียก
อยู่บ้านเกิด <laughs> แต่ไม่รู้ชื่อ
เมือง
อะไร
B E R N B E R N R N
ใช่ใช่
เฮ้ย ชื่อยาก
B B B E R N
เฮ้ย
เรียกว่าอะไรไม่รู้นะ
บ้านเกิดเป็นภาษาอะไร
<laughs>
ซื้อรถมายังไม่ได้ทำงานก็ง่วงแล้ว
เอา ผมชนไปสองทีแล้วเนี่ยไม่อะไรเลยเลยสองงานชนสองทีเลยวะ
เออ
โอ
ผมวิ่ง้งานหนึ่งเมื่อกี้แต่ว่ามันงานหนักนะสี่สิบห้าตันเลยอะ
เออ
โคตรหนักเลยถอยถอยไม่ได้เลย
เนี่ยผมเอาเอาสี่คูณสองมาลากเมื่อกี้เมื่อกี้แปดหมื่นปอนด์นะหน้าแม่งลอยลอย
อืมผมโลนแล้วโคตรเหนื่อยอ่ะสี่คูณสอง
เออ
แปดหมื่นปอนด์
มัน
ก็เยอะอยู่นะ
มันเด้งเด้งลอยลอยเหินเหินแปลกๆอ่ะ
โอ้ ไม่มันถ้าเป็นยี่สิบห้าตันลงไปอ่ะมันจะได้อยู่นะแต่ว่าถ้าขึ้นไปอ่ะมันจะ เหนียวเหนียวหน่อย เหมือนมันไม่แค่เหมือนมันอยากเหมือนมันไม่อยากไปเลยอะ
<laughs>
คุณโอยังไม่มาวันนี้
คุณโอเอออยู่ไหนไม่รู้คุณโอ เมื่อวานไปขนไม้กัน โคตรโหดเลย
อืม
คุณโอ
เมื่อวานผมงงงงนิดนึง
ให้คุณโอนำไงเขาไปตีวงแบบตีแบบเกินอ่ะตีเยอะเกินติดติดแงก
ผมก็เลย มา <laughs>
กลัวแบบ
เล่นอะไร
เล่น เอ ที เอส ขึ้นเขาอ่ะ
อ๋อ เอ ที เอส
เออของของเขากลัวว่าไอ้เวลาตีแล้วไอ้หางมันจะไปติดติดในเขาก็เลยตีนอกไง คราวนี้แกไปแบบไปโอ้เอาซะนอกแบบสุดอ่ะแม่งเลยถนนอ่ะ คราวนี้ติดแทนติดบนโอ้ โอ้หนักหนักกว่าเดิม ฮาเลย
แต่ผมยอมรับสิ่งหนึ่งนะสแกเนียนี่เบรกดีนะผมบอกเลย
อ๋อ
เบรกแบบจึกๆเลย
อืมใช่ใช่ใช่เด็กดี
เบรกแบบ แบบหัวโยกอ่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นเบรกลมอ่ะมันจะวดมดไว้หน่อย
ใช่ใช่แต่ลมโคตรหมดไวเลย
อ้าวอ๋อมันใช้ลมเยอะ
เบรก ใช่ครับมันมันใช้ลมลมเยอะกว่า ทุกๆคันอ่ะ
ต้องเติมเติมถุงถุงลมถุงลมใหญ่ขึ้นหรือเปล่า
ใช่ต้องเติมลมใหญ่ขึ้นอ่ะ
แต่เวลาเบรกถ้าคันไหนที่แบบทรงตัวไม่ดีอ่ะเวลาเบรกมันจะแบบโยกโยกนะรถมันจะ มีปัดปัดใส่ใส่สายอ่ะ อย่างวอลโว่เงี้ยบางทีผมเคยเจอวอลโว่ตอนนั้นขับขับไปสามหรือสี่เนี่ยแหละ เออแม่งปัดปัด
อืม มัน ไม่รู้ว่า
อันนี้ได้ตังค์ได้รถมาโคตรถูกเลย ไม่ใช่ถูกยังไงนะค่าซ่อมไม่มีเลยอะ ที่ต้องยกเครื่องใหม่รีบิวใหม่อะ
โอ้ว่ะ อ๋อ
สบายคุณเวทแบบ โชคดีมาก
ดีมาก เหมือนถูกหวย
ปวดฉี่นิดนึง
แต่ย้อมสีรถด้วยใช่ไหมสีเดิมๆไม่เอา
ใช่
เออ
สีเดิมๆมันเป็นสีเขียวๆขี้ม้าไม่เอาไม่สวย
เออ อย่างน้อยรถเราต้องสวยหน่อย
ก็เลยจัดสีแจ่มๆซะหน่อย
สี สีสีไม่ สีไม่ modern ลงเดินดีกว่าใช่ไหม
ใช่ สีเดิมๆยอมเดินดีกว่า
เออ มันมีมันมีเลือกกาลาดป่าวว่าแบบว่าเปลี่ยน มันอ๋อแต่มันต้องเปลี่ยนทีหลังได้นะ แล้วอิตาลีแม่งซื้อรถปุ๊บแม่งพามาโผล่อิตาลีไง มิลานแล้วคราวนี้ เดี๋ยวต้อง warp กลับไป มันก็สี่คูณสองไปเลยของคุณโคโค่ซื้อมาสี่คูณสองอ่ะ
สี่คูณสอง
อ่าไอ้อย่างนี้ก็ แฟร์ๆว่ะ ไม่มีใครได้เปรียบ
ไม่มีใครได้เปรียบ
โยกเยกโยกเยกอ่ะสี่คูณสองเนี่ย อีกสิบเจ็ดไมล์ครับจะถึงแล้วครับ ตอนนี้มีเงินอยู่สองหมื่นสี่ แต่ทำไมรู้สึกรถเรามันก็ไม่ได้ไม่ได้แพงขึ้นเท่าไหร่เลยวะราคาของ ราคาต่อหน่วยไม่ได้แพงขึ้นเท่าไหร่
สแกเนียโคตรแพง
อืม
คุณเอาด้วยอะไร
ไอวีโก้ เอสวี
ไอวิโก้ ของแต่งไม่ค่อยเท่าไหร่อะไม่แพงอะสแกเนียโอ้ยโคตรแพง
เอส วี ใช่ ไอไอวีโก้ข้างหน้ามันแต่งไม่ได้ด้วยมันมีแค่กระจังหน้า แบบนั้นอะ ไม่มีแต่งเพิ่มเออไม่ต้องติดไฟไม่ต้องอะไร
ใช่แบบเดียว แต่ถ้ารุ่นเก่ามีเยอะ
เออใช่ อันนี้แต่เตยยังไม่มีให้ให้ติดเลย รถรถผู้ดีอ่ะไม่ไม่ต้องใช้แต่ ใช้ตะโกนเอา เออเวลาเรียกคนถอยเอ้ยถอยดูวะถอย เออไม่ต้องใช้แต่ ผมว่ามันน่าจะทำไปนี่ว่ะทำระบบแบบยางแตกหรือว่าเบรกไหมอ่ะน่าจะดีนะ
อืมน่าจะดีอ่ะ
เออแบบพวกที่แบบชอบซิ่งซิ่งแล้วเบรกเย็ดแอดเย็ดนั่นแหละนั่นแหละ
ใช่นั่นแหละยางแตกแบบ
จะได้สมจริง
น่าผมว่าดีนะ
เออเบรกเย็ดตุ้มเออนั่นแหละ สมจริง <laughs> เออ หน้าหน้าเบี้ยวเลย ต้องทำอ่ะ
แบบเอาระบบแบบยางหมดอายุอะหมดดอกอะไรเนี่ยน่าจะเอาเข้ามานะ
เออเออ ใช่ใช่
คือเราต้องเข้าไปเปลี่ยนยางเออมันจะสมจริงซะหน่อย
ต้องตรวจ เออตรวจสภาพ
อืม อันนี้คือ <laughs> ซื้อรถมาก็ <laughs> โหยางนี่แหละ
เออ
ยางนี้แหละแบบตลอดชีพ
ใช่ ไม่มีสลับยางเลยไม่มีเปลี่ยนล้อเลย
ไม่มีไม่มี
ผักข้างหน้าก็อาจจะมีนะ
ก็ ถ้าเขาทำมานะ
เห็นเขาว่ามีแค่ระบบไอ้ล้างล้างรถอะมีแน่
อืมแต่ถ้าระบบเปลี่ยนยางอะไรผมว่าไม่มี
ๆเออยังยังไม่มีข่าวว่าจะมีเปลี่ยนยาง
ใช่ยางเสื่อมสภาพอะไรแบบเนี้ย ขับขับไปประมาณสักเท่าไหร่นะหนึ่งพันไมล์
เออ
อ่า
ใช่ไหมเออต้องมาเปลี่ยน
ยางหมด ยางเสื่อมสภาพอะไรแบบเนี้ยเออ
ต้องอันนี้ก่อนต้องเปลี่ยนแบบเปลี่ยนบนเปลี่ยนล่างก่อน
โอ้โห
เปลี่ยนให้หมดอ่ะ ใครมีตังค์อ่ะ
เออ
ขับไงเนี่ยพี่
แบบขับไปขึ้นเขาใช่ไหม ยางเกิดหมดดอกอะไรเนี่ยเออน่าจะเปลี่ยน
โอ้ยสนุกเลยงั้นนะ
สนุกสนุก เอ้ยไม่มีใครทำเลยเว้ยมัน
เออ
เขียนเขียนขึ้นมาเองนี่โคตรเก่งนะคนเขียนเขียนมอด
เออ
ระบบระบบยางเสื่อมสภาพ
ต้องมีแล้วของต้องมี
ใช่ของมันต้องมี
เออว่ะ
เอาว่ะเอ้ยส่งแล้วว่ะ ถ่ายรูปทีหนึ่งนี่
ไปคุณนุกไปไหนแล้วเนี่ย
ลูกลูกค้าเข้าแล้วมั้งนะ
ผมไม่อยากคุยกับคุณ
โอเค
<laughs>
เปิดหัวตลอดนะคุณอ่ะ
เปิดก่อนได้เปรียบ
เออเปิดก่อนได้ปูด
<laughs> เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็หัวปูด
เออได้ปูดได้ปูด
เออ เรียบร้อยส่งแล้วมีเงินแล้วเย้
มีมีอยู่พันกว่าบาท
เท่าไหร่
มีมี สามหมื่นกับอีกหนึ่งว่ะ สามศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อืม เยอะนะ เยอะ
อ่าเยอะว่ะ เดี๋ยว